สวัสดีครับ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจและติดตามนะครับผมเกี่ยวกับเครื่องกลั่นน้ำมันจากขยะพลาสติกนะครับ แต่เนื่องด้วยบางท่านนะครับ อาจจะเข้าใจผิดหรือเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ ว่าผมเนี่ยเป็นผู้ผลิตเครื่องเพื่อขายเครื่องนะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ ธุรกิจหลักๆของที่บ้านที่นี่เป็นโฮมสเตย์นะครับแต่ที่ด้านหลังนะครับ เป็นโฮมสเตย์ที่พักนะครับ แล้วก็ร้านอาหารนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็คาเฟ่อยู่ตรงนู้นนะครับนู่นจะเป็นโซนคาเฟ่นะครับ ซึ่งธุรกิจหลักๆของที่นี่จะเป็น 3 อย่างนี้นะครับ แต่ที่นี่ก็จะมีปัญหาเรื่องขยะพลาสติกนะครับ จากทั้งของตัวเอง จากของที่ร้านและจากของลูกค้านะครับ ดังนั้นจุดเริ่มต้นของเราคือเกิดจากปัญหาขยะล้นในพื้นที่นะครับ ซึ่งอยู่ในประมาณชานเมืองนะครับ รถเทศบาลไม่ได้มาเก็บนะครับ ดังนั้นพอเกิดปัญหาขยะเนี่ยนะครับ เราเลยได้สร้างเครื่องนี้และพัฒนาเครื่องนี้ขึ้นมานะครับ และเนื่องด้วยตรงนี้มันเป็นบริเวณโฮมสเตย์นะครับ มันอยู่ใกล้กับโฮมสเตย์เลย คือตรงนู้นเนี่ยจะเห็นไหมครับใกล้กันเลยใกล้กันนิดเดียว ดังนั้นเราจะทำไงก็ได้ให้สามารถทำงานได้ กลั่นได้ โดยไม่มีผลกระทบ ไม่มีกลิ่น ไม่มีควันไปกระทบกับลูกค้านะครับ นั่นแหละครับ เราเลยได้พัฒนาขึ้นมานะครับ แล้วน้ำมันเราก็ไปใช้ได้คือใช้กับเครื่องตัดหญ้า เครื่องสูบน้ำเครื่องปั่นไฟนะครับ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการแบ่งประเภทนะครับ ขยะแต่ละประเภทได้น้ำมันอะไรเงี้ย เราจะมีหลักสูตรสอนนะครับ งานหลักๆของเราคือที่เนี่ยเป็นโฮมสเตย์นะครับ ตัวเนี้ยเราได้พัฒนาขึ้นมาแล้ว เราเลยแบ่งปันความรู้ให้กับคนที่เข้ามาศึกษานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่อาชีพหลักนะครับ เป็น option เสริมจากโฮมสเตย์นะครับ เราก็เลยเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ไปเลย ใครที่สนใจอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการกำจัดขยะพลาสติกโดยระบบไพโรไลซิสนะครับ ว่าพลาสติกอะไรเป็นน้ำมันอะไร พลาสติกอะไรใช้ได้ ได้น้ำมันอะไร พลาสติกอะไรใช้ไม่ได้ ห้ามนำมากลั่น มีรายละเอียดปลีกย่อยครับ แล้วผมได้รวบรวมความรู้ตรงนี้ไว้หมดแล้วนะครับ สามารถเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ที่หอกลั่นน้ำมันเพื่อชุมชนที่ผมก่อตั้งขึ้นมาที่โฮมสเตย์นี่แหละครับ หรือถ้าใครสนใจเครื่องก็สามารถสั่งผลิตเครื่องได้นะครับ ของเราเนี่ยเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไม่เหมือนใครแน่นอน และไม่เคยเหมือนที่อื่นมาก่อน เพราะว่าเราพัฒนาขึ้นมาใหม่และจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเครื่องนี้ไร้กลิ่นไร้ควัน ใส่พลาสติกเข้าไปเนี่ย10 โลก็ได้น้ำมันกลับมา 10 ลิตรครับดังนั้นใครสนใจนะครับ ถ้าสนใจเกี่ยวกับการกลั่นน้ำมันจากขยะพลาสติกก็สามารถติดต่อที่เบอร์ 0885785785 ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากมาเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวโฮมสเตย์นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ก็คือ ลูกค้าไม่เกิน 10 ท่านนะครับ 2,000 บาทก็ได้จากโฮมสเตย์ทั้งหมด 5 ห้องนะครับ พร้อมโซนสระน้ำไปเลยนะครับ นี่ชิวๆไปเลย แต่ถ้ามา 10 ท่านขึ้นไปไม่เกิน 15 ท่านนะครับ โปรโมชั่นอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับ ก็จะได้โซนเนี้ยทั้งหมดไปเลยครับ โซนสระน้ำรวมถึงห้องพัก 5 ห้องนะครับ นี่ครับ เป็น feel pool villa เลยครับ ที่เป็นพูลวิลล่าแบบมีห้องส่วนตัวครับตอนนั้นติดต่อได้ครับ 0885785785 จะเป็นการกลั่นน้ำมันจากขยะพลาสติกก็ได้ หรือจะโฮมสเตย์เพื่อพักผ่อนก็ได้นะครับ แล้วพบกันนะครับ